เขานับถือถึงขั้นเอาพานบุญไว้ตรงหัวเตียงเลย
รู้แต่ว่าวันหนึ่งไปถ่ายรายการมูไนท์กับพี่หนุ่มกรรชัย
ครับ
อะฮะ
ปรากฏไปถ่ายปุ๊บตายแล้วให้กูมาดูลำมโนราตอนนั้นดักเป็นมดดำแล้ว
ก็จะเหวี่ยงวีนอืม
อา
แอร์ก็ไม่มีห้องน้ำก็ไม่มี
ร้อนร้อน
ร้อน
ใช่กรี๊ดอะ
ให้กูมานั่งอีแองจี้มึงมาให้กูดูลำมโนราทำไม
เออ
เออ
สักพักจะจบรายการปุ๊บพี่หนุ่มเข้าไปกราบพระในโบสถ์กันเถอะ
โอเค
ฮะ
เห็นพระพุทธรูปอะแล้วทุกครั้งที่พูดถึงพระองค์นี้นะ
อืม
จะต้องตรงกับวันที่ยกฉัตรวันนี้เป็นวันยกฉัตรพระอุ้ยพูดแล้วขนลุกอีกแล้ว
อุ๊ยจริงเหรอ
ทุกครั้ง
อ๋อ
อะฮะ
แล้ววันนี้มาพูดถึงพระองค์อีกก็ตรงกับวันนั้นอีกคือวันเนี้ยก็คือวันแรกที่มาดามไปวัดเนี้ยคุณคิดดูเองแล้วกันว่าวันแรกที่ไปถึงอะพระอยู่ในฮะต่ำๆเนี้ยเก่าๆอย่างนั้นนะได้
ค่ะ อืมอืม
ครับ
ทำยังไงวะปู่เคยสอนว่าถ้าเห็นพระอยู่ต่ำกว่าเราอะยกขึ้นไปเลยปรากฏว่าอาหารมองหน้ากันชัยพี่หนุ่มมันเป็นคนเร็วเรื่องทำบุญ
อา
มันถวายเงินไปก่อนเลยหมดตัวมันบอกมันมีอยู่10,000มันใส่ไปหมดเลย
เออ
ฉันมีอยู่ 3-4 พันฉันเอาจากช่างแต่งหน้าไปเนี่ยตัวเองก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะยกฐานพระให้สูงสุดค่าตัวเราได้เทปละ
อา
เออ
40,000เดือนหนึ่งมี4เทปได้ 160,000
ครับ
ฮะ
เต็มที่ 300,000 บาทน่าจะเป็นค่าฐานยกฐานพระได้แล้วน่าจะยอดแล้ว
ตอนนั้นคิดว่า300,000
อืม
300,000 อยู่ปรากฏผ่านไปก็ลืมไปแล้วเป็นปีได้
อยู่
อะฮะ
ผ่านไปลืมเป็นปีใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อสักพักหนึ่งเบลอสัญญาอะไรเบลออะไรอย่างเงี้ยมึงทำอะไรตีหนึ่งมึงมาทำไม
อา
อืม
ไม่มีคนสัญญาบื้อสัญญาอะไรไว้
โอ้โฮ
โอ้ยได้ยินเสียงแบบนี้เลย
มางี้เลยเหรอ
เราเคยสัญญาว่าจะยกพระเนาะแวะไปหาเจ้าว่าเจ้าว่าบอก700,000ว่ะ
ค่าฐานพระ
ตายแล้วพระ700,000ฉันสัญญาว่าจะทำบุญแสนแค่แสนกว่าบาท ฉันก็เลยลงคลิปอันเนี้ย
เออ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ในวัดเนี้ยฉันยังได้ทำบุญ160,000อยู่เลยไม่เคยได้ทำบุญมากกว่านี้เลย
อ๋อ
เพราะมีคนเข้าไปช่วยแบบ
คือ 160,000 บาทเมื่อก่อนหน้ากากพานบุญมันไม่ได้แพงเหมือนทุกวันนี้นะ
อา
ค่ะ
ครับ
ใช่
ใช่
หน้ากากพานบุญอ่ะเอาไปวางไว้อ่ะยังไม่มีคนจะซื้อเลย
อืม ถูกต้อง
เออ
เธอรู้ป่ะคนที่ซื้อมาทั้งหมดคือใคร
ใคร
อือฮึ
ไอ้ทรายมาดามฟิน
อ๋
เหรอ
อ
อ๋อ
คือก็อยากจะได้เงินไปทำบุญทรายช่วยซื้อน้ำกากน้ำพานบุญไปหน่อยสิ500,000แม่จะได้ยกขึ้นปรากฏว่าในที่สุดก็จนสร้างโบสถ์เสร็จอะ
อ๋อพี่ทรายไปร่วมบุญด้วย
อ๋อ
ลองถามทรายสิทรายโดนบังคับไปเชิญคุณทรายขึ้นมาเลยดีกว่าอ่ะ
อ๋อ อาขอเชิญคุณทราย
ดีกว่าดีกว่า
จริงๆ
หน่อยครับขอเชิญครับ โอ้โฮสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะคุณทราย
ค่ะ เลยค่ะ
ไอ้ทรายทุกวันถามฉันว่าไงรู้ป่ะพี่มด
อืม
ให้หนูบูชาไปทำอะไรอ่ะหนูทำบุญอย่างเดียวแล้วไม่เอาพระได้ไหมอ่ะ
อืม
อืม
คือเก็บแบบไม่มีจุดหมายด้วยนะเมื่อก่อนคุณเชื่อไหมว่าจำไม่ได้เหรอว่าเราเอาหน้ากากพานบุญรุ่นหนึ่งอ่ะ
อะฮะ อา
มาแจกในรายการแฉ
ใช่
ถูกเป็นหน้ากาก
เออ
ใช่
เล็กๆไง
จากหน้ากากพานบุญที่แบบว่าเราเอามาแจกทิ้งแจกขว้างอ่ะกลายเป็น 4-5,000 บาทของทรายเองก็เจอปาฏิหาริย์
อะฮะ ครับ อืม
กลับมาก็คือขายดีตลอดเลยค่ะยอดขายทะลุทะลวงแล้วก็ต้องได้กลับไปอีกตลอดรอบหลังก็คือพาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยพี่มดพาไปยกช่อฟ้า
อ๋อ ครับ อืม
ทำไปทำมาคือทรายแบบสร้างเป็นองค์ใหญ่เลย
อ๋อ ครับ อืม
หนักกว่าฉันแล้วอะก็ไม่รู้ว่าจะเก็บหน้ากากพานบุญไว้ด้วยทำไมนะทรายเก็บพานบุญไว้สัก400,000สิ
อะฮะ
ฮะ
อืม
กลายเป็นว่านางก็เลยเป็นคนที่มีหน้ากากพานบุญเยอะที่สุด
อื
อืม
เพราะตอนที่เราบูชาองค์ละ100
นะฮะ
เดียว50 บาท
ใช่ 50 บาท 100
ไม่ใช่ 400,000นะพี่มด
เป็นล้านอ่ะ
เป็นล้าน
คือสร้างโบสถ์เสร็จอ่ะ
เป็นล้านค่ะ
นะฮะโอ้โหนี่สุดยอดมากนะจนตอนนี้นี่สวยงามแล้วนะ
จริงๆ
ใช่ค่ะ
จนในที่สุดอ่ะวันที่ทำโบสถ์เสร็จฉันบอกอ่ะฉันยอมทำน้ำหอมกับเธอก็ได้
นี่
แต่เป็นน้ำหอมที่คิดค้นยาวนานที่สุดบอกทรายกลิ่นฉันจะต้องเป็นกลิ่นที่แบบว่าโจทย์ชั่วมากเลยอ่ะ
ยังไงเธอบอกสิตอนแรกจะทำน้ำหอมกับคุณทราย
ยังไง ยังไง
ให้กูฉีดแล้วผู้ชายต้องหิวกูอ่ะ
อ๋อยั่วยวนยั่วยวน
แล้วก็ทรายบอกพี่หนูไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอย่าทำดีกว่าไหมนางพูดอย่างนี้
นี่ โอเค
คือใช้เวลาทำประมาณเกือบ3 ปีค่ะตัวนี้จนเซ็น
3ปี
ปี
สัญญากับพี่มดหมดไปปีหนึ่งแล้วอะค่ะพี่มดบ่นว่าทรายมึงจะทำไหม
ฉันได้เงินฟรีๆปีหนึ่งอ่ะ
ไม่น่าพี่หนุ่มกรรชัยบอกมดอิ่มช่วงนี้
พี่หนุ่ม
สัญญากับมดดำ
แล้วที่สำคัญตัวนี้คือฉันก็บอกว่าอะไรก็ได้ที่มันผสมกับฟินอินแบล็คให้ได้อ่ะ
ทีนี้มีความแพงด้วยค่ะ
เพราะว่ามดใช้ฟินแบ็กมาก่อนอ่าฮะ
ให้มันตอบโจทย์กันให้ได้อ่ะ
อ่าฮะ
ใช่
ก็บอกว่าคนที่ใช้ลองผสมกันว่าขอบอกเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบเต็มตัว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะก็คือสุดขั้วไปทางด้านหนึ่งเลยอ่ะ
คือแบบ สุดขั้วไปเลย
สุดขั้วไปเลย
อ่าฮะ
ก็เลยกลายเป็นขวดนี้ขึ้นมาแบบแล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยมันกลิ่นมันแตกต่างจากมาดามฟินทั่วไปแน่นอน
ค่ะ
สำหรับคนที่ add ไลน์มา FIN Fin 56 น้ำหอมคชาภาซันเชสเนี่ยนะครับ
นี่สเช
นี่
สมาแล้ว
แล้วก็ เนี่ยคชาภาซันเชสกับฟินอินแบล็กอีกหนึ่ง
นี่
แล้วก็ได้ body lotion
อ่าฮะ
2 แล้วก็สบู่อาบน้ำฟินอินแบล็กอีก
ค่ะ
สอง
2 6 ชิ้น
โอ้โห
อ่าฮะ
ก็ใช่ไงถ้าคนอื่นกูไปกดราคาแล้วของตัวเองกูไม่กดราคาก็ไม่รู้ยังไงแล้วไงกดนะต้องกดนะ
6 ชิ้นนี้ยังไม่รวมพานบุญด้วยนะ
แล้วก็พรานบุญองค์เดียวก็ 2-3 พันอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะค่ะรวมเป็นทั้งหมด
หมดเนี้ย 1,990 เอาพรานบุญไว้กับคุณนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ไว้กับคุณจริงๆ
ครับ
@FIN Fin 56